คะนำพาไปถึงจุดที่เราจะต้องเปลี่ยน ก็คงต้องคงที่เปลี่ยนค่ะเพราะว่าเวลาจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องไปแบบไหน เราจะต้องทำอย่างไรนั่นเองค่ะ เพราะคุณรู้ไหมคะว่าเนาะหลายๆคนเครียดกับสิ่งที่ตัวเองทำถามว่าส่วนตัวยาดาเครียดไหมก็เครียดค่ะ แต่จะทำยังไงได้คะทุกคนจ๋าเนาะเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยตลอด เราจะต้องใช้ชีวิตแบบไหน เราเป็นคนสามารถที่จะกะเกณฑ์ชีวิตตัวเองได้ เราจะเปลี่ยนได้ เพราะว่าตัวเราเป็นคนสร้าง เราจะสร้างมากสร้างน้อย เหมือนที่ยาดาพูดทุกๆคลิปเลย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คุณต้องมีจุดเริ่ม คุณต้องมีเป้าหมาย คุณต้องมีความฝันเป็นของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญ อย่าละทิ้งความฝันของตัวเองค่ะ ถึงความฝันนั้นจะเป็นแค่ความฝัน แต่ความฝันนั้นจะส่งให้คุณไปถึงเป้าหมายและความฝันที่คุณตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อย่าดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ